คลิปนี้นะครับผม มาถ่ายทำทุเรียนนะครับ ทุเรียนอำเภอเมืองยโสธรครับ ริมซ้ายนะครับ เป็นทุเรียน หมอนทองอยู่ 5 ต้นครับผมก็มีนวลทองจันทร์3มูซันคิงนะครับผมแล้วก็มี ทองหลินจงนะครับผม ต้นนี้ก็แตกยอดมาใหม่ใบก็ยังเหลืองนะครับผมเพราะว่ารากยางเยอะมากต้นนี้นะ เป็นหมอนทองครับ ต้นนี้ก็แตกยอดมาใหม่ครับผม ใบเขียวใช้ได้เลยครับ ก็มีเหลืองบ้างนิดๆข้างบนเขียวครับผมแล้วยอดที่แตกมาใหม่ตรงนี้ก็จะเหลืองหน่อยนะครับ ใบก็พอใช้ได้อยู่ครับผม วันนี้ผมก็จะมาแสดงให้ เพื่อนๆดูนะครับ ก่อน หน้านี้นะครับผมได้ ฉีดยานะครับผมกำจัด โรคพืชนะครับผม แล้วก็ป้องกันด้วยนะครับผมก็คือตัว copper oxychloride นะครับผมบวกกับ copper hydroxide นะครับผมผสมอยู่ในตัวเดียวกันนะครับผม อย่างที่ผมขึ้น <coughs> หน้าคลิปไว้นะครับผม1 กิโล 500 บาทครับผม ก็เดี๋ยวมาแสดง ให้ดูนะครับผมว่าก่อนฉีดนะครับผมเป็นยังไงนะครับผม ซึ่งผมได้ทำการฉีด ไป2รอบครับ รอบแรกผมใส่20 กรัมนะครับผม ต่อน้ำ16 ลิตร รอบที่2ผมใช้5 กรัมนะครับผม ผสมกับฮอร์โมนนะครับผมพวกธาตุรองธาตุเสริมไปด้วยนะครับผม ครั้งแรกผมฉีดตอนเย็นครับผมส่วนครั้งที่2นะครับผม ฉีดตอนเช้านะครับ ผสมไปกับไอ้นั่นนะครับผม ฮอร์โมนธาตุรองธาตุเสริมครับ อันนี้นวลทองจันทร์นะครับกำลังจะแตกนะครับผม อันนี้นวลทองจันทร์ครับผมแตกยอดมาใหม่ครับ ใบสวยใช้ได้อยู่นะครับผม แต่ดูแล้วยังขาดธาตุนะครับ ยังมีใบเป็นรอนเป็นรอนครับ ขาดธาตุซิงค์นะครับผมแล้วก็ ธาตุกำมะถันครับ อาการขาดธาตุซิงค์นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับผมใบเล็กนะครับผมแล้วก็เป็นรอนอย่างนี้นะครับ ส่วนใบที่เป็นจุดนะครับ เป็นด่างๆอย่างนี้นะครับผม ก็คือขาดธาตุกำมะถันนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นด่างๆอย่างนี้นะครับผม พลิกดูด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ เรียบเนียนดีนะครับ อย่างนี้คือ ขาดธาตุกำมะถันนะครับผม สวยใช้ได้เลยครับผม ตัวนี้หมอนทองครับผม หน้าร้อนนะครับผมใบเหลืองนะครับ ใบเหลือง ตอนนี้ยอดกำลังจะแตกครับผม สวยใช้ได้เลยครับผม ยอดกำลังจะแตกครับ ต้นนี้นะครับผม ยอดกำลังจะแตกเหมือนกันนะครับผม เป็นหมอนทอง ปลายยอดก็เริ่ม ปีๆมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะสวยกว่าเพื่อนเลยนะครับ สำหรับต้นหมอนทองนะครับผม สูงน่าจะประมาณ1 2 3ประมาณ4 เมตรนะครับ ประมาณ4 เมตร ตัวนี้แตกยอดมาใหม่ครับผม หมอนทองเหมือนกันครับ ใบเหลืองนิดนึงครับ ขาดธาตุนะครับผม คิดว่าน่าจะขาดธาตุเหล็กนะครับผม ต้นนี้นะครับ ใบเหลืองๆอย่างนี้นะครับ ใบใหญ่อยู่ครับ แต่แบบใบเหลือง ตั้งแต่2 เดือนแล้วนะครับผมเพิ่งฉีดฮอร์โมนไป2 รอบนะครับ เพราะว่า ช่วงหน้าร้อนผมก็ไม่กล้าฉีดนะครับ มันร้อนจัด กลัวมันจะมีปัญหานะครับ ก็เลยเพิ่งจะมาเริ่มฉีดนะครับ ฉีดทุก10 วันนะครับผมเพิ่งฉีดไป2 รอบเองนะครับสำหรับ ใบยอดนี้นะครับ ใบที่แตกมาใหม่นะครับผมก็ทำให้ต้นมันเหลือง ใบมันเหลืองนะครับ แต่ก็ใบใหญ่อยู่นะครับผม ต้นนี้หมอนทองปลูกซ่อมนะครับผม ยอดแตกมา3 รอบ4 รอบแล้วนะ ต้นนี้มูซันคิงครับ ตัดต้นไปแล้วนะครับผม เพราะว่าต้นที่ ตรงนี้มันขึ้นมานะครับมันเป็นโรคแล้วมันแตกนะครับ ก็เลยมันมีกิ่งกระโดงขึ้นมาใหม่ผมก็เลยตัด ลำต้นออกนะครับ ให้กิ่งกระโดงมันเป็นกิ่งประทานแทนนะครับ แต่ก็ยัง ไม่ได้สวยมากนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับผม ใช้ได้อยู่ครับ ช่วงนี้ก็มีแมลงครับผมแมลงกินูน กินใบบ้างครับผม อ๋อ ตัวนี้ยังไม่ได้ตัดลำต้นนะครับเพราะว่ารอให้ กิ่งที่มันเป็นกระโดงมันโผล่ขึ้นมาเยอะกว่านี้นะครับนี่ครับต้น แตกหมดนะครับเป็นโรคนะครับผม น่าจะฟิวซาเรียมหรือไม่ก็ไฟทอปธอร่านี่แหละครับ ไม่สวยครับผม ต้นนี้ก็ พอใช้ได้อยู่นะครับมูซังคิงครับ ยอดแตกมาใหม่ก็ เขียวนิดนึงครับผมก็ใบก็ กลางๆครับไม่ถึงกับใบเขียวใบใหญ่นะครับ ต้นนี้ก็ทองหลินจงนะครับผมปลูกซ่อมมานานนะครับเป็นปีแล้วครับผม ไม่งามนะครับเพราะว่า ดินที่นี่มันดินแน่นนะครับ ดินทรายครับผม พอดินแน่นนะครับผมออกซิเจนก็ ไม่มีนะครับรากต้องการออกซิเจนนะครับผมมันถึงจะโตนะครับ ต้นนี้ก็ รอแร่ครับผม ต้นนี้น่าจะ มูซันคิงครับ ใบเหลืองครับผม เป็นดินเหนียวครับตอนเนี้ยช่วงเนี้ย กล้องที่ติด อันนี้เป็นคลองนะครับผม อันนี้ต้นยูคาครับขายต้นยูคาไปนะครับ ช่วงติดคลองก็เป็นดินเหนียวครับผม ก็ไม่ค่อยงามครับอันนี้ก็ปลูก นานแล้วเหมือนกันนะครับผม4 ปีครับ4 ปี1 เดือนเหมือนกันนะครับผม เนี่ยได้แค่นี้แล้วครับ เป็นดินเหนียวแล้วก็ดินแน่นครับ ก็พยายามปรับปรุงอยู่นะครับผม ใส่ ขี้วัวบ้างขี้ไก่บ้างนะครับผม มันก็เพิ่งจะดีขึ้นนะครับแต่ก่อนก็ไม่ได้สวยมากนะครับ ต้นนี้ก็มูซันคิงครับผมใบก็แตกมาใหม่ครับผม ก็เป็นทรงพุ่มนะครับพอใช้ได้อยู่ครับผม ตัวนี้ก็มูซันคิงครับแตกยอดครับ แตกยอดใหม่นะครับผม นี่นะครับผมยอดกำลังแตกอีกนะครับ ยอดข้างบนก็พอใช้ได้ครับผม นี่ยอดมาใหม่ก็สวยใช้ได้อยู่ ไม่ขี้เหร่นะครับ เขียวนิดนึงนะครับผม โอเค อันนี้เป็นนวลทองจันทร์นะครับผม ก็ ก่อนหน้านี้ก็ขาดธาตุครับผมขาดธาตุ ซิงค์หรือสังกะสีนะครับผม ก็บวกกับ ซัลเฟอร์ครับก็คือกำมะถันนะครับผมเป็นลายๆอย่างนี้นะครับ แต่ยอดใหม่ออกมาก็ไม่ค่อยสวยมากครับผม แต่ใบเยอะอยู่ครับผม อันนี้ก็นวลทองจันทร์ครับ ที่แตกยอดมาใหม่ หมอนทองนะครับผมต้นนี้ ต้นนี้มูซันคิงครับผมแตกยอดมาใหม่ครับ ใบเยอะดีครับแต่ใบไม่ใหญ่มากครับผม ตัวนี้ก็มูซันคิงครับ ช่วงหน้าร้อนนะครับเกือบทุกต้นเลยนะครับใบเหลืองครับ ใบเหลืองก็เป็นจุดจุดจุด ครับ อันนี้ยอดเพิ่งจะมาใหม่นะครับผมเป็นบางต้นบางต้นก็ ยังไม่แตกนะครับเพิ่งจะเริ่มแตกนะครับผม อันนี้ก็มูซันคิงครับผม ใบมันจะโทรมๆนะครับช่วงหน้าร้อนครับ ข้างบนนี่ยังไม่แตกนะครับข้างล่างนี่แตกก่อนนะครับสำหรับต้นนี้ เพิ่งจะเริ่มทยอยแตกนะครับสำหรับข้างบน ข้างบนก็เหมือนเป็นก้านธูปนะครับ มันมีก้านธูปนะครับ ผมก็ได้ใส่ตัวฮิวมิกนะครับผม ตัวซูเปอร์ทิเซียมฮิวเมตนะครับใส่ไปนะครับผม รอบหนึ่งแล้ว ดูอาการอีกทีหนึ่ง แต่ผมยังไม่ได้วัดดินนะครับว่าดินเป็นกรดหรือเปล่านะอาจจะดินเค็มก็ได้ครับ ตัวนี้ก็มูซันคิงครับปลูกซ่อมครับ นานแล้วเหมือนกันครับผมไม่ค่อยโตครับ ดินมันแน่นครับผมมันเป็นดินทรายเนาะ มันไม่มีอากาศ ทำให้ทุเรียนในโตช้าครับผมปุ๋ยก็ใส่ครับผม ใส่ทุกขี้นะครับยกเว้นขี้คนครับผมตอนนี้ ต้นนี้แตกมาใหม่นะครับโอ้สวยใช้ได้ครับผม สองต้นคู่นะครับผมเพิ่งแตกมานะครับผม ใบสวยใช้ได้ครับผมใบก็ค่อนข้างที่จะโตพอสมควรครับ ต้นนี้ก็มูซันคิงครับผม ยอดก็เริ่มจะแตกครับ นี่นะครับใบก็หน้าร้อนก็จะโทรมๆอย่างนี้นะครับผมใบเหลืองจุดๆด่างๆครับ ขาดธาตุบ้างอะไรบ้างนะครับ เจอ แดดบ้างนะครับผม ก็ยอดก็กำลังจะแตกครับ ลืมบอกไปครับท่านผู้ชมครับผมสำหรับใบชุดนี้นะครับผม ได้ทำการใส่ปุ๋ยเคมีไป2รอบครับ ทุกเดือนครับทุก วันที่1นะครับผมใส่ตอง9นะครับ999นะครับของปนินทองไปนะครับ วันที่1กรกฎาคมนะครับผม วันนี้วันที่8สิงหานะครับผม ส่วนวันที่1สิงหานะครับผมใส่2577ไปนะครับของยาร่านะครับ นี่ครับก็ ค่อนข้างที่จะดูดีเลยครับผมเพิ่งจะยอดเพิ่งจะเริ่มแตกนะครับ ใบก็พอใช้ได้อยู่ครับผม แล้วก็ วันที่15กรกฎาคมนะครับผม คือเดือนที่แล้วนะครับ ผมใส่ขี้วัวครับผม กระสอบหนึ่งประมาณ4ต้นนะครับผม ใส่ไปแล้วก็โรยด้วยยิปซัมนะครับ ของเดือนที่แล้วนะครับผมสำหรับเดือนนี้วันที่15เดี๋ยวผมก็จะมาใส่อีกนะครับ พอดีรอให้ถึงกำหนดก่อนนะครับ ทุกกลางเดือนผมจะใส่ อินทรีย์นะครับ ส่วนวัน ที่1หรือวันที่2ต้นเดือนนะครับผมจะใส่เคมีครับผม ก็จะสลับกันนะครับสำหรับ ตอง9กับ2577นะครับผม หงสันคิงครับ หงสันคิงครับ อันนี้มืดหน่อยนะครับผม นวลทองจันทร์ อันนี้นวลทองจันทร์ครับผม ก็ใบเหลืองนะครับช่วงหน้าร้อน นี่ครับใบลักษณะการ ใบช่วงหน้าร้อนนะครับ ใบเหลืองครับผมแล้วก็กรอบ เพราะว่าตอนนั้นฮอร์โมนก็ไม่ได้ฉีดด้วยครับผม แล้วก็เจอแดดจัด 44 องศาเป็นอาทิตย์เลยนะครับ 44 43 ทำให้โทรมครับนี่ ยอดออกมาใหม่ก็เริ่มดีนะครับสำหรับต้นที่ออกแตกมาใหม่ครับผม ตอนนี้ใบก็จะ ตกหน่อยนะครับใบโทรม ไม่ใช่ใบโทรมนะครับก็คือใบ ลักษณะมัน ใบแก่มันร่วงนะครับผม เนื่องจากที่บอกนะครับหน้าร้อนมันร้อนมากนะครับทำให้ใบโทรม พอยอดมาใหม่นะครับมันก็สลัด ใบทิ้งทำให้ใบตัวนี้ก็จะเหลืองๆแล้วก็ ใบตกๆหน่อยนะครับผมเนี่ยครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับต้นทุเรียนดินทรายยโสธรนะครับอำเภอเมืองนะครับ ใกล้ๆกับบิ๊กซีครับผม แถวบริเวณวัดพระธาตุเก่านะครับผม4 ปี 1 เดือนครับ คลิปนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามกด Subscribe นะครับผมใกล้จะถึงพันแล้วนะครับ ต้องลาไปก่อนแล้วครับผมลาไปก่อนแล้วครับแล้วกันทุกคนบ๊ายบายชุบๆ